สวัสดีค่ะ สวนฝรั่งเมืองเลยนะคะ วันนี้ก็วันที่ 8 ตุลาคม 2563 นะคะ วันนี้เราก็พามาดูฝรั่งที่เห็นใบสีแดงๆนี่นะคะ ก็ ไม่ต้องงงเลยนะคะ เพราะว่าไอ้นี่คนที่เคยติดตามสวนออมทรัพย์อ่างซับเหล็กลพบุรีของเราก็จะรู้นะคะว่าฝรั่งตัวนี้เป็นมายังไง ถ้าท่านใดยังไม่เคยติดตามก็จะ พอจะกล่าวคร่าวๆให้ฟังก่อนนะคะ ว่าฝรั่ง ใบสีแดงนี่นะคะ เป็นลูกของฝรั่งหงเป่าซือได้ออกมาจากการเพาะเมล็ดนะคะ ก็เป็นลูกชุดแรกของสวนเราก็ได้ลูกมาแล้วก็นำมาเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นสีแดงๆแบบนี้ได้มา3ต้นนะคะ เราก็ตั้งชื่อคร่าวๆว่าเป็น ty1 y2 y3 นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นต้นใหญ่ก็จะมีอีกต้นหนึ่งอยู่ข้างหลังนู่นนะคะ ค่ะแล้วทีนี้จากนั้นแล้วก็ลองอันนี้คือชุดที่เราตอนนะคะ ปลูกไว้ในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นกระถาง15นิ้วนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเลยค่ะ นี่ค่ะ พอดี มีลูกออกมานะคะ เราก็จะพามาดูลูกของเขานะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกเป็นผลที่2นะคะ ของชุดนี้แต่ว่าคนละต้นกันเมื่อ
คือก็ไม่
ลูกที่แล้วที่เคยผ่าให้ดูนะคะ ก็จะเป็นของต้นนี้ค่ะต้นนี้ก็ติดอีกแล้วนะคะ แต่ว่าลูกไม่สมบูรณ์เพราะว่าด้วยการที่เราไม่ได้ดูแลนะคะ ก็ฝากไว้ที่บ้านพ่อกับแม่ แต่ว่าต้นที่ติดลูกใหญ่ต้นนี้คืออีกต้นหนึ่งนะคะ ชื่อของเราที่เขียนไว้นี่ก็เป็น นี่ก็ ty1 นะคะ พอมองเห็นไหมคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราจะให้ดูลูกนะคะ
ทรงแป้น ใหญ่ใหญ่
ทรงแป้นเหมือนหงเป่าสือนะคะลูกใหญ่
เต็มมือเลย
ค่ะ
เอาไหม ผ่าไหม
เดี๋ยวจะลองผ่าให้ดูนะคะ
ดูด้วยกันพร้อมกันเลยเนาะว่ามันสีอะไรเนาะ
ดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้ย กรอบกรอบนะ
นี่ค่ะ
โอ้โหสวยมาก ฟินมากแล้วเนี่ย
นี่นะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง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 
ดูค่ะ แย้มๆค่ะ
โอ้มือเปิดหน่อย
ว้าวหงเป่าซื้อเลยค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ สีสวยมาก
อันนี้ที่เม็ดเยอะอย่างนี้หนึ่งเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ
เนี่ยค่ะ
ก็แรกเลย
นี่นะคะ
โอ้สีสวยมากเนาะโอ้โหฟิน
สีสวยมาก นี่ค่ะ สีแดงนะคะข้างในสีแดงไม่ใช่เป็นสีแบบเนื้อม่วงๆเหมือนฝรั่ง
สุดยอดเลย
ไม่ได้พาดพิงนะคะทับทิมสยามนะคะ
ทีมสยาม
ที่บอกว่าเหมือนใบเป็นแบบนี้แล้ว ไส้ข้างในของเขาจะออกสีม่วงกว่านี้นะคะ แต่อันนี้เป็นสีแดงเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ใหญ่
กับการรอคอย
ใหญ่ โอ้โห
นี่นะคะ
ถ้าโดบปุ๋ยน่าจะ work กันนี้เยอะ
เดี๋ยวยังไงเรามาผ่าแล้วจะชิมให้ดูนะคะ ค่ะ นี่นะคะ สีสวยมาก
ชิมเลยอ่ะคนทำ
โอ้ดูเนื้อนะคะ
โอ้โห
เนื้อฟูมากเลยค่ะ ให้สังเกตดูนะคะ นี่คือความฟูของเขานะคะ กินเข้าไปนี้กรอบมากจะไม่มีแข็งเลยนะคะ
ชิมเลย
รสชาติดีมากเลยค่ะ
อร่อย สุดยอด
ฟูมาก
แจ๋วแจ๋วเลย
คุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ
อยากให้ใครมาชิมจัง
ใครถ้าท่านใดอยู่ใกล้ๆสวนฝรั่งเมืองเลยของเรานะคะ
มาชิมได้เลยครับเดี๋ยวลงอัปเดตให้เลย
เดี๋ยวมีเหลือไว้ชิมเลยนะคะ
เหลือไว้ให้นะครับ
นี่ค่ะ
มาเลยมาเลยครับมารอถึงเย็นเลยครับจะไว้ครึ่งลูก
มาเลยนะคะรอถึงเลยเย็นเลยค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ครึ่งลูกนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
โอเคโอเค
ขอบคุณค่ะ